น้ำกันพี่น้อง แจ่วดี ใส่พริกหนึ่งลูก มา มา ขมอำลำ เมนูโปรดมาอีกแล้วพี่น้องพี่ ขาไล่พี่น้องอกับแจ่วดีขม แซ่บคักครับไปไปกินน้ำกัน ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> ได้เมนูโปรดอีกแล้วพี่ อืมเป็นแต่แซ่บปะ <laughs> นอกไล่มาพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่มากินน้ำกันได้ครับเด้อ <coughs> Xin chào Việt Nam Đấy ơn cùng với nhau My friend from around the world come join with me ทั้งไก่ทั้งไก่เด้อทั้งสปปลาวอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ <coughs> อ่าเพื่อนๆทั่วโลกนะครับมากินน้ำกันพี่น้อง ได้เมนูโปรด คืออยากกิน ห่างหายไปหนึ่งมื้อ <laughs> ใส่แก้วดี นี่แก้วดีคมของไอ้หม่ำ คือเก่า อืม อืมจับ ผักเขามีอย่างไรพี่น้อง อืม พริกโหระพาขาแหน่สลัดสลัด มา มา ขอไปสี่สิบ ได้อัวเสียไว้เงา มาพี่น้องตำจอกจวดกันพี่น้อง โอ้ยแซ่บ นี่ งามงามแท้ <laughs> งามอีหลี สดสดใหม่ๆเลย Rất ngon. Very fresh. อืม นะ สดแจ่วเพียโดยสดแจ่วดี ใส่พริกหนึ่งลูก มา อืมอืม อืม สุดยอด มา อืม เมนูหมักเนาะพี่น้องเนาะ หมักไผ่บางมัน กินง่าย อืม ต้มอบอยากพี่น้อง ห่างหายมาหนึ่งมือ ว่ามีคลิปลง พวกน้องๆมาเล่น มาเล่นน้ำอยู่บ้านเนี่ยพี่น้อง อืม จับ เอาสองชิ้นเลย น้ำกันพี่น้อง เมนูหมักชุดเท่านั้น อืม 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 มา อ่า แซ่บหลาย เดี๋ยวมันนาเช็ดอันอันแก้วผัดเพียผัดให้เบิ่งครับพี่น้อง อืม จับหลาย อืม กินในบ่มีเมียไม่เบื่อ อืม กับแกมหมูพวกพระสังสรรค์พี่น้องเนาะ คิดเท่านั้น ต้องเป็นสายเนื้อนะครับ บ่อันพ้นไปกินอันคนอันพ้นบ่คนกินเดี๋ยวเอาไปลวกก็ได้ครับ อืม แซ่บ อืม โอ้ สุดยอดพี่น้อง แซ่บ สุดท้ายท้ายสุด โอ้ สุดขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บ มา ขมอำลำ แซ่บหลาย มาบวกสุดท้าย อืมแซ่บพี่น้อง โอ้ยมีแห้ง เคียงตับ <laughs> อ่ะ มื้อนี้ผมกับพ่อจะมีพี่น้องนะมื้อหน้าผมไปหามื้อแซ่บเด็ดๆมากินให้เบิ่งให้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ <laughs>